อุ้ยวิวสวยจังเลยหนุน สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กจ้า สวัสดียามเย็นพาขนุนกับพลทิพย์กลับบ้านนะจ๊ะ นอนนอกบ้านหนึ่งคืน มีหวยหรือเปล่าเนาะนี่ ตัวดำเมี่ยมเลยอะนาย ผมข้างหน้าก็ยาวๆ โอ้ ขามานั่งรถครับ ขากลับเดินเอาครับ เล่นน้ำสบายๆ 2 วัน เออเอาแย่งอ้อยกันอันเดียวนี่เออแย่งเอาผู้ใดใดเอา เอาผู้ใดสิใดเอา เอา ผู้ใดสิใดอ้อย <laughs> กระดุนได้ครับ โอ้ยโอ้ยต้นหนึ่งก็ญาติกันอยู่เนาะอนุนนี้ไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเลยอนุนนี้โอ้ย เดี๋ยวมารับนะนุนไปแปะโป้ก่อน เดี๋ยวให้ขึ้นมอไซค์กลับบ้านด้วยนี่ ฝนริน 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 ไปแล้ว เดี๋ยวมา เดินช้าๆนะ หนุน ลมแรงไหม ขับรถไม่เร็วนะเนี่ย พ่อใหญ่ออสถึงไหนแล้วเนาะ เขาสั่งมาเนี่ย น่าจะไปแล้วแหละ ถนนต่างระดับ โอ้ย ลูกหมา ลูกหมา เฮ้ย นี่ ตรงนี้ทางต่างระดับ รถล้มไปแล้วหนึ่งราย เลือดในสมอง เลือดคลั่งในสมอง ทางต่างระดับ ขับรถอย่างระมัดระวัง โอ้ไปแล้ว เห็นแต่ตูดเจ๊ไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เจ๊พรทิพย์กับขนุน โอ้ยสั่งกินอ้อยยังบ่หมดอยู่พ่อใหญ่ออดเอ้ย หอบอย่างเยอะเลยอ่ะหนุนพรทิพย์เก็บหน่อยเร็ว
โอ้ อะโค นุน
เอออาโคกหน่อยไป
เก็บเก็บ
เก็บเร็วๆพรทิพย์
ลีลาเลยเออ
เก็บเก็บเก็บ หอบหอบหอบเอา
ว่าเด้อ เก็บ เจ้าลีลาเฮ้ย
หนุนว่าโพมาได้แล้วลีลาอยู่นั่นเลย ช่วงเย็นรถจะเยอะหน่อยวันนี้ เพราะว่ามีตลาดนัดคลองถม ข้าวออกรวงแล้ว วันนี้น่าจะดีกว่าวันนั้นนะถนนไม่ล็อกแรกล็อกแรกเหมือนแรกๆที่ออกจากบ้าน ข้าวเริ่มออกรวงแล้วนะคะ ถืออ้อยไว้ต้นหนึ่ง โอ้สวยมากเลย เออโอ้ <laughs> เอาหมดเลยอ่ะนุน โอ้ยเนาะ ยัดใส่ปากอย่างเดียว ไม่เสียดายโอ้ยเนาะพ่อใหญ่โอ้ยบ่เสียดายก็สร้างเนาะ หนุนเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาแล้วจ้า หนุนรอเจ๊หน่อยหนุน จำปลา ขับช้าๆครับรถครับถนนแคบครับ ขับช้าๆหน่อย ถนนนี้ต้นไม้ไอ้นี่มาถนนครึ่งหนึ่งแล้ว แนมบ่เห็นทางแล้ว ไปต่อไปต่อ โอ้ตาบาด รู้สึกก็แค่กระเป๋าข้างไทยต่อไปจะเห็นควานออใส่เสื้อตลอดนะ เพราะว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้ว ไปพะยายออกก็สิใส่เสื้อตลอดละเด้อบัดนี้เพิ่มเติมคือหนาขึ้นนะทีนี้นะเสื้อนะจากการใส่หนึ่งตัวเป็นสองตัวสามตัวเลยนะทีนี้นะ หนาวแห้งหนาวแห้ง โอ้โห <laughs> นุนได้อ้อยกินเฉยเลย เออ ไป เราแยกกันตรงนี้จะไปหากับข้าวก่อน ไปเลยนะหนุนนะ กลับบ้านเลย ไปแล้ว มิตรศิรีตูดพรทิพย์